สวัสดีครับ เรื่องของการเลื่อนการฉีดวัคซีนนะครับ เนื่องด้วยมีอุบัติการณ์ที่พบในทางประเทศยุโรปนะครับว่า เกิดอุบัติการณ์ลิ่มเลือดอุดตัน แล้วทำให้เกิดการเสียชีวิตนะครับ แต่จากข้อมูลนะครับในการฉีดวัคซีน ห้า ล้านโดสนะครับ มีอุบัติการณ์ ประมาณหลักสิบนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่ได้ยืนยันว่าเกิดจาก วัคซีนหรือเปล่านะครับ หรือเกิดจากพื้นฐาน ของตัวคนไข้เองนะว่า มันจะเกิดอยู่แล้วนะ <laughs> พอดีวัคซีนมาฉีดจังหวะนี้พอดีนะครับ ก็เลยเป็นแพ้รับบาปไปนะครับ ผมขอเทียบกับการออกกำลังกายนะครับ การออกกำลังกายเนี่ย ก็จะมีข่าวอยู่เสมอนะครับว่า มี คนที่เกิด heart attack นะครับ ก็คือ มีภาวะหัวใจหยุดเต้นนะครับ นั่นก็คือเกิดจาก มี หลอดเลือดอุดตันนะ ไม่ว่าจะเป็นลิ่มเลือดอุดตัน หรือว่าไขมันอุดตัน อันนี้ก็ยังไม่แน่ชัดนะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็คือมันเกิดขึ้นได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในขณะที่เราออกกำลังกายก็ตามนะฮะ ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ แตกต่างจากการฉีดวัคซีนครั้งนี้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย อาจจะมีข้อพิจารณาว่า ฟังหูไว้หูนะครับว่ามัน เกี่ยวข้องกันไหมนะครับ ถ้ามองในแง่ของกลไก การออกฤทธิ์หรือว่ากลไกของ วัคซีนเนี่ย แทบจะไม่มีอะไรจะเกี่ยวข้องกับ ทำให้เลือดอุดตันนะครับ ซึ่ง มันอาจจะเป็นของมันไปเองอยู่แล้วนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่ามันเกิดจากวัคซีนนะครับ แต่ก็ทำให้ เราตกอกตกใจนะครับ ซึ่งถ้าถามว่า เราก็ยังจะต้องวิ่งออกกำลังกายอยู่ไหมนะ ถึงแม้ว่าจะได้ข่าวว่าคนวิ่งออกกำลังกายแล้วมีอุบัติเหตุหรือเกิดการ heart attack เกิดขึ้นนะครับ กรณีเดียวกันครับ การฉีดวัคซีนมีประโยชน์มากกว่าแน่นอนนะฮะ เพราะ ถ้าจะมองในแง่หนึ่งก็คือว่า เขาอาจจะมีพื้นฐานของโรคอยู่แล้วนะครับ หรือภาวะที่จะเกิดอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ฉีดวัคซีนก็ตามนะครับ เพราะปัจจัยเสี่ยง เรื่องของลิ่มเลือดอุดตันเนี่ย มันก็อาจจะเกิดจาก เกิดมานานละ ไม่ได้มาแบบว่า ห้าวันสิบวันแล้วก็จะมาทำให้เกิดอุบัติการณ์เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็อยากจะให้พิจารณาไว้นะครับ เราไม่ต้องไปตกใจอะไรมากนะ และเรื่องของ การฉีดวัคซีนเนี่ย หรือกลไกหรือว่าการทำ กว่าจะได้วัคซีนขึ้นมาเนี่ยเขาก็ทำการทดลองนะครับ มีผลการทดลองที่ดีนะถึงจะผ่านหรือว่า ผ่านคณะอนุกรรมการอาหารและยา นี่ก็แสดงว่ามีข้อมูลที่ไม่ทำให้เกิดพิษนะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องตามข่าวอีกต่อไปนะครับว่าเขาจะเลื่อนไปแบบ มีกำหนดหรือไม่มีกำหนดยังไงนะครับ แต่ ถ้าในความรู้สึกหรือว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ผมมองว่ามันไม่เกี่ยวกันนะ ฟันธง <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามทางวางยา ชาแนล นะครับ ถ้าคนไหนที่ยังไม่ได้ติดตามทาง YouTube นะครับก็ไปค้นหาคำว่า วางยา ชาแนล นะฮะ เป็นภาษาไทยนะครับก็จะมี การพูดไว้เกี่ยวกับยาและก็ความรู้เกี่ยวกับโรคไว้หลายตอนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เมื่อถึงเดือนเมษา หนุ่มบ้านนานอนฝัน คอยคนรักคอยคนรักจากการ สิ้นสงกรานต์น้องก็พันลืมพี่ เธอทิ้งนาทิ้งไร จดหมายไม่มี ใจน้องมาลืมพี่ที่ท้องทุ่งนา เฝ้าหลงคอยแต่สาว พี่หนาวใจหนักหนา ยามเมื่อฝนยามเมื่อฝนหล่นมา หนุ่มบ้านนาหนาวอุราไม่สิ้น จนฝนลงเดือนหก ฟองนกโบยบิน ใจน้องลืมไปสิ้นถิ่นฐานบ้านนา เดือนเจ็ด เจ้าไม่มาจะเข้าพรรษายิ่งพาใจเศร้า สาลิการ้องควันมาเบาๆสาลิการ้องควันมาเบาๆที่ต้นสะเดา ที่เฝ้ายืนมอง